มิใช่แต่ตำรวจหรือทหาร จะป้องกันพระสุธาก็หาไม่ อสก็หวงแหนแผ่นดินไทย พลีชีพให้ตายเป็นเช่นเดียวกัน ปวงข้าอสขอตั้งสัจจา จะปกป้องธาราจนสิ้นใจ กราบสวัสดีผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่ สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ทุกท่านที่เคารพ กับผม นายหมู่ใหญ่วีรพงษ์จันทโคตร ตำแหน่งผู้บังคับหมู่ สังกัดกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดหนองคายที่ 1 เกิดเมื่อวันที่ 31 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2513 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขารัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช บรรจุเข้าเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเมื่อวันที่ 1 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2536 ติดยศนายหมู่ใหญ่เมื่อวันที่ 1 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2549 ได้รับเงินค่าตอบแทนชั้นที่ 23.0 จำนวนเงิน 11,860 บาท คติประจำใจคือ ประพฤติดีมีวินัย กายใจเป็นสุข ความสามารถพิเศษดังนี้ เป็นหัวหน้าชุดครูฝึก ครูพี่เลี้ยงประจำสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด กองร้อยอาสารักษาดินแดน จังหวัดหนองคายที่ 1 ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ค่ายกำลังใจจำนวน 20 คน ระยะเวลาในการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด 21 วัน ฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กเยาวชนและครอบครัว ร่วมกับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดหนองคาย มีผู้เข้าร่วมรับการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดจำนวน 40 คน ระยะเวลาในการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด 1 สัปดาห์ มีความพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่ง ผู้บังคับบัญชาซึ่งสั่งในหน้าที่ และมีความพร้อม ที่จะปฏิบัติตามพระราชบัญญัติ กองอาสารักษาดินแดน พุทธศักราช 2497 มาตรา 16 ประกอบด้วยข้อ 1 บรรเทาภัย ที่เกิดจากธรรมชาติและ การกระทำของข้าศึก ข้อ 2 ทำหน้าที่ตำรวจ รักษาความสงบภายใน ร่วมกับพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ ข้อ 3 รักษาสถานที่สำคัญ และการคมนาคม ข้อ 4 ป้องกันการจารกรรมสดับรับฟังและรายงานข่าว ข้อ 5 ทำการช่วยให้ ความสะดวกแก่ ฝ่ายทหาร ตามที่ทหารต้องการ และตัดทอน กำลังข้าศึก ข้อ 6 เป็นกำลังสำรองส่วนหนึ่ง ที่พร้อมจะเพิ่มเติม และสนับสนุน ทหาร ได้เมื่อจำเป็น ปรัชญาชีวิตประจำสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดณแห่งนี้ที่เราอยู่ร่วมพิงพัก เพราะตระหนักแก่ใจแห่งตนว่า แหล่งลี้ภัยใดๆในโลกา สุดพึ่งพานอกจากตัวของเราเอง นับแต่วันที่เราพร้อมเผชิญหน้า กล้าสบตาเปิดใจอย่างผู้เก่ง รับความจริงจากเขาอื่นไม่หวั่นเกรง วันนั้นเองที่หยุดวิ่งหนีสิ่งกลัว ความปลอดภัยหาไม่ได้ในผู้อื่น หากเราขืนมีความลับกับเขาทั่ว กลัวไปใหญ่หากเขาจะรู้จักตัว รู้ดีชั่วทั้งเราเขาเข้าใจกัน กระจกใดจะส่องสีได้ดีเท่า เราส่องเราแน่ชัดกว่าว่าเธอฉันณแห่งนี้ที่เราอยู่พร้อมเพรียงกัน ประจักษ์พันชัดแจ้งแห่งตัวตน ไม่ใช่ยักษ์ใช่มารในความฝัน หรือคนแคระที่น่าพันวันสับสน หากแต่เป็นมนุษย์ผู้มีตัวตน มีละคนผิดชอบประกอบกัน ชีวิตใหม่เริ่มต้นได้ในที่นี้ ปลูกชีวีให้งอกงามไม่ข้ามขั้น ไม่เดียวดายดังความตายที่กลัวกัน มีชีวันเพื่อทั้งเขาและเราเอง ขอฝากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ